สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำจะมีชาวราศีมีน ราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ถ้าใครที่ไม่แน่ใจว่าเราอยู่ในกลุ่มธาตุน้ำหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันได้ใต้คลิปนะไว้เขียนเอาไว้ให้แล้วนะคะ ว่าแต่ละราศีเกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทยลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะหวันแนบลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะ ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปอยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดูความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้หวันยังไม่ได้เปิดไพ่นะ เดี๋ยวเราจะเปิดไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ชาวธาตุน้ำได้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เจ็ดดาบ ช่วงนี้มีความละล้าละลังอะไรอยู่หรือเปล่าเอ่ย หรือบางท่านอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ดูลับๆล่อๆมีลับลมคมในนะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราก็รู้สึกเหมือนเราได้เหนื่อยมากๆแล้วล่ะ ได้ใช้ความพยายามของเราไปเต็มที่แล้ว ถ้ายังไม่เห็นคุณงามความดีกันก็พอดีกว่า ถอยดีกว่า ยอมแพ้ดีกว่า แต่ว่าพอเอาเข้าจริงก็ยังตัดใจไม่ได้ มีความละล้าละลังหันไปหันมาอยู่ในช่วงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักพวกคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ให้กับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ความรักความสัมพันธ์พวกเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ Emperor ค่ะ โอ้ มีไพ่ Emperor ปรากฏขึ้นมาหลายท่านในช่วงนี้จะอีโก้แรงมากๆอยู่เหมือนกันนะคะ หรืออาจจะมีความรู้สึกเหมือนต้องการอยากได้ขี่หึงขี่หวง หรืออาจจะอยากควบคุมเกมควบคุมสถานการณ์ก็ได้ เป็นไพ่ The Emperor นะคะ หรือในขณะเดียวกัน บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสับฝั่งกัน เรารู้สึกว่าเราถูกครอบงำตลอดเวลา อีกฝั่งหนึ่งเขาเหมือนพยายามจะกดเราให้อยู่ในอำนาจของเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยไพ่พลังงานหลักไพ่ Emperor บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษและลัคนาเมษเนาะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นคนที่ทำงานหน่วยงานราชการตำรวจทหาร หรือว่าเป็นนักการเมืองก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานใหญ่โตลูกน้องบริวารค่อนข้างเยอะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า วันมองว่าชาวธาตุน้ำหลายท่านในช่วงนี้จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นในเรื่องของการแสดงออก เพราะว่าบางท่านน่ะจะอยากมองหาเส้นทางที่ท้าทายหรือว่าที่เราอยากจะไป แล้วมันก็เลยทำให้เราพยายามที่จะซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราอยากจะทำ เป็นไพ่ Emperor ที่จะไม่ยอมให้ใครมาจูงมือจูงเราไปง่ายๆอะไรแบบเนี้ย อ่ะเดี๋ยวขอพลังงานภาพรวมหน่อยค่ะว่าทำไมเป็น Emperor แต่สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้คือระวังอารมณ์นะคะ บางท่านอาจจะหัวร้อนอารมณ์ร้อนของขึ้นง่ายๆ เพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงนะ เราอาจจะดูมีเหตุผลค่อนข้างเยอะ แต่บางทีมันก็อาจจะเป็นณช่วงเวลาหนึ่งที่เราชักแม่น้ำทั้ง ร้อยแปดมานะคะ เออ แต่มันก็ อาจจะ ถ้าเราใช้อารมณ์มันอาจจะยังไม่ได้โอเคเท่าไหร่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย The Sun นะคะ ตำแหน่งอดีตเป็นไพ่ The Sun หลายท่านน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะมีช่องว่างซึ่งกันและกันหรือเปล่าเอ่ย อาจจะเป็นบรรยากาศที่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆกันมาสักพักหนึ่งนะคะ หรือบางท่านอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียง มีคนรู้จักค่อนข้างเยอะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆก็ได้ หกเหรียญ ไพ่ความรู้สึกในใจเป็นหกเหรียญ เหมือนมองว่าหลายท่านในช่วงนี้อยากจะนั่งนิ่งๆอยู่ในที่ของตัวเอง แล้วก็รอคอยให้อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝ่ายเข้าหา เอาอกเอาใจ support ช่วยเหลือหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราเหมือนไม่ต้องเหนื่อยมากนัก เหมือนเราไม่ต้องพยายามอะไรมากมายกับความสัมพันธ์นี้เนาะ เพราะว่าหลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยเท่าเทียมกัน ใครสักคนหนึ่งอาจจะเหมือนคนที่ให้มากกว่ารับ อาจจะพยายามทักก่อนคุยก่อนเข้าหาก่อน หรืออาจจะเป็นการลงทุน อาจจะเป็นการลงทุนในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของเวลา หรือว่าในเรื่องของความรู้สึกก็ได้ แต่ว่าพอเป็นไพ่หกเหรียญนะคะ คนที่ให้ก็ให้อยู่ฝ่ายเดียว คนที่รับก็รับอยู่ฝ่ายเดียวได้เช่นกัน ซึ่งณปัจจุบันนี้ชาวธาตุน้ำหลายๆท่านอาจจะรู้สึกเหมือนฉันอยากจะเป็นฝ่ายอยู่นิ่งๆ แล้วไม่ต้องเหนื่อยอะไรมากแล้วก็ได้นะคะ อืม หนึ่งถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำด้วยกันเองนะคะ ตามมาด้วยสี่เหรียญ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ใครสักคนหนึ่งเหมือนคนที่ยังกักเก็บซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาทั้งหมด บางท่านในช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา หรือมีคนสนใจให้ความสำคัญกับคุณค่อนข้างเยอะเนาะ ไพ่ใต้สองพื้นเก้าไม้เท้า แต่เหมือนคุณจะมีใครบางคนที่อยู่ในใจอยู่แล้ว ต่อให้จะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา หรือต่อให้ความสัมพันธ์ดั้งเดิมจะยับเยินย่ำแย่หรือพังพินาศแค่ไหนก็แล้วแต่ ก็ยังต้องการคนคนนี้อยู่นะ ขอหนึ่งใบให้ The Emperor หน่อยค่ะ The Emperor คืออะไรเอ่ย หลายท่านอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาทำให้รู้สึกคลุมเครือนะคะ ว่ารู้สึกยังไงกันแน่ เหมือนจะมีใจแต่ก็เก๊กเหลือเกิน เหมือนจะไม่ใช่แต่ก็ใช่ เหมือนจะใช่แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยใช่เท่าไหร่นะคะ อัศวินถือเหรียญ บางท่านอาจจะคุยชาวธาตุดินมังกรผสมกัน ไพ่ใต้สองคุณ Hermit อย่างที่บอกนะคะว่าระมัดระวังว่าบางทีเราจะยึดติดอยู่กับความรู้สึกอะไรบางอย่างมากเกินไป จนกลายเป็นเหมือนเราตีกรอบให้กับตัวเองอะเออ แล้วมันก็จะทำให้เราเหมือนไม่มีหนทาง มองไม่ค่อยเห็นสิ่งที่ควรจะต้องเห็นเท่าไหร่ เพราะเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญด้วย เหมือนเราจะสนใจแต่เรื่องที่เราสนใจ หรือว่าต้องการแต่สิ่งที่เราต้องการ ก็อาจจะทำให้เราพลาดบางอย่างได้เหมือนกันนะคะ ไพ่ใต้สองพื้น Hermit เป็นลักษณะคนที่คิดเยอะคิดมากแล้วก็วนๆซ้ำๆอยู่แบบนั้นน่ะนะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้หนึ่งถ้วยหน่อย หนึ่งถ้วยเป็นรักใหม่หรือเปล่าเอ่ย หกถ้วย <laughs> ไม่ใหม่ค่ะ เป็นรักเก่า ถ้าจะเป็นรักใหม่จริงๆ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กก็ได้ อันนั้นมีโอกาสที่จะเป็นรักใหม่ แต่ว่าไพ่หกถ้วยจริงๆเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงคนเก่าๆในชีวิตนะคะ ถ้าไม่เคยคบหรือไม่เคยคุยก็อาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนก็ได้ ทีนี้พอหนึ่งถ้วยกับหกถ้วยมาเจอกัน บวกกันแล้วได้เจ็ดถ้วย มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความฟุ้ง หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันยังจับต้องอย่างชัดเจนไม่ได้เนาะ มันยังล่องลอยอยู่ในอากาศอยู่นะคะ หนึ่งคือเขาหรือว่าใครสักคนหนึ่งอาจจะอยากเข้าหาคุณ แต่ก็ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น อืม อาจจะยังมองเป็นอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกหรือว่ายังคาดหวังอะไรมากไม่ได้นะคะ หรือสองก็คือว่าคุณยังรู้สึกว่าเขายังไม่สุด แล้วคุณเหมือนเขายังไม่ดีพอสำหรับคุณอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะมองเขาเป็นตัวเลือกทางเลือกแทนก็ได้เนาะ ทีนี้พอมันหักลบกันมันได้ห้าถ้วยนะคะ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกผิดหวังเสียใจ อย่างที่ผมบอกแหละว่าคุณน่าจะมีใครบางคนที่อยู่ในใจของคุณอยู่แล้ว ถ้าเป็นคนเก่ากลับมา เป็นคนที่อยู่ในใจของคุณกลับมา คุณอาจจะยังรู้สึกแย่กับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอยู่ มันก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้คุณไม่อยากจะโอนอ่อนผ่อนตามง่ายมากนักเนาะ หรือถ้าคนที่เข้ามาเป็นคนใหม่จริงๆหวานมองว่าคุณยังปล่อยคนเก่าไม่ได้ คนใหม่ที่เข้ามาก็อาจจะก็คุยได้ แต่ก็ไม่ได้ปล่อยความรู้สึกหวั่นไหวมากมายขนาดนั้นเลยแบบนี้ แต่จริงๆแล้วไพ่บ่งบอกว่าคุณมีเกณฑ์ว่าจะมีคนสนใจคุณ หรือว่ามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา หรือว่ามีใครสักคนหนึ่งกำลังพยายามส่งสัญญาณมาหาคุณนะคะ จริงๆเป็นไพ่หนึ่งถ้วยอาจจะออกตัวแรงเหมือนกัน แต่ว่ามาพร้อมกับไพ่สี่เหรียญ อย่างที่หวานบอกแหละว่าดูเหมือนจะใช่ แต่แล้วก็เบรก ทำให้ไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือไม่ใช่กันแน่อะไรเงี้ย มาหรือไม่มากันแน่เนาะ ไพ่ใต้สองคุณเด็กถือเหรียญจริงๆผมมองว่าใครสักคนที่อยากจะเข้าหาคุณเขาก็แอบ แอบกังวลอะไรบางอย่างในใจเหมือนกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งของคุณนะว่าเขาเป็นยังไงบ้างเขาได้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สิบเหรียญ น่าจะมีความคิดถึงมีความผูกพันค่อนข้างมากนะคะ ในช่วงนี้ หรืออาจจะโฟกัสเรื่องเงินเป็นหลักก็ได้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะให้กับคนคนนั้น คนที่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคิดถึง ความรักเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ The World นะคะ The World เป็นไพ่ Major Arcana ใบสุดท้าย บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเดินทางมาถึงจุดจุดนึงที่จะต้องมีการหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนไปแล้วก็ได้ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่เดินทางบ่อยๆ หรือไม่ในช่วงนี้เขาอาจจะมีการเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งก็ได้เนาะ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกเหมือน อะไรหลายๆอย่างมันค่อนข้างอิ่มตัว และมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงสักทีก็ได้นะคะ ไพ่ใต้สำหรับไพ่ Temperance น่ะ ผมมองว่าเขากำลังอยู่ในช่วงเวลาของการปรับสมดุลอะไรบางอย่างกับตัวเองอยู่ เดี๋ยวขอพลังงานภาพรวมก่อนเนาะ พลังงานภาพรวมคืออะไรเอ่ย เก้าถ้วยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเขาก็หยิ่งพอตัวเหมือนกันหรือเปล่า อาจจะเป็นคนที่เสน่ห์แรงนะคะ เป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะ หรืออาจจะชอบเป็นจุดศูนย์กลางเวลาที่มีคนสนใจก็ได้ แต่ว่าพอเป็นเก้าถ้วย ต่อให้จะมีคนชอบเยอะแค่ไหน หรือชอบให้คนชอบเยอะแค่ไหน เขาก็ยังมีมุมส่วนตัวที่เหมือนเป็นเส้นรอบวงนะคะ ที่วงนอกอยู่ได้นะ แต่เข้ามาลึกมากไม่ได้เหมือนกัน เพราะอาจจะยังเป็นลักษณะคนที่โลกส่วนตัวสูง หรือไม่ค่อยอยากที่จะผูกพันหรือคาดหวังกับใครก็ได้เนาะ หรืออาจจะยังไม่เจอกับคนที่ทำให้รู้สึกเติมเต็มหรือว่าใจฟูขนาดนั้นนะคะ อืม Temperance นะคะ ไพ่ความรู้สึกในใจ อย่างที่ผมบอกแหละว่า มันน่าจะมีสถานการณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลง แล้วเขากำลังพยายามปรับสมดุลตัวเองอยู่ แต่ว่าเป็นไพ่ The World อาจจะอยากให้มันเปลี่ยนแปลงสักทีแล้วก็ได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ บางท่านอาจจะคุยชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะ สิบดาบ โอ้ มีไพ่สิบดาบเข้ามาน่ะ ทำไมมันมีความยับเยินอยู่ ควีนถือไม้เท้านะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีไพ่สิบดาบเข้ามาบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาบางอย่างที่เรื้อรังมานาน หรืออาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนขั้นอิ่มตัว หรืออาจจะทีเดียวสิบดาบแล้วนอนนิ่งสงบนิ่งไปเลยก็ได้นะคะ นอนจมกองเลือดอยู่แบบนั้น อืม สถานการณ์ของเขาอะมองว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะดูเหมือน นิ่งอะนะคะ เหมือนรับมือกับอะไรหลายๆอย่างด้วยความนิ่ง เหมือนคนที่ไม่อยากจะคาดหวังหรือยึดติดอะไรกับใครมากมาย แต่ณปัจจุบันเนี้ยหวานมองว่าเขาน่าจะอยู่ในจุดที่เขา ไม่อยาก balance สถานการณ์แล้วอะ เออ ถึงแม้ความรู้สึกในใจจะยังอยากที่จะแบบ เออ ก็ balance มันไป แต่เหมือนมองว่า มันอาจจะไปสู่จุดที่มัน มันไม่ไหวกับการแบกเราก็ได้นะ มันเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้าด้วย เขาอาจจะมีเรื่องอื่นในชีวิตด้วยก็ได้นะคะ อืม จริงๆสถานการณ์ของเขาอ่ะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเหมือนเขาจะ จะรู้สึกอิ่มตัวกับอะไรหลายอย่างที่เกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันส่วนลึกเหมือน เหมือนยังพยายามปรับสมดุลอยู่อะ อาจจะเป็นลักษณะของการที่แบบอะ ตัวตนคือสิ่งที่แสดงออกคือปล่อยให้มันเป็นไป อะไรจะเกิดอะไรจะเปลี่ยนอะไรยังไงก็แล้ว แต่พอเข้าใจสถานการณ์แล้วว่ามันอาจจะแย่พอสมควร แต่ส่วนลึกในใจคือมันมันยังตัดไม่ได้ มันยังเหมือนภาวะภวังค์ละล้าละลังอยู่อะไรแบบเนี้ย ไพ่ตั้งแต่เป็นไพ่สี่ถ้วย เหมือนอาจจะไม่แน่ใจเหมือนกันก็ได้นะคะ ว่าตัวเองจริงๆเราต้องการอะไรกันแน่เนาะ อืม แต่ขอดึงมาให้ The World ก่อนว่า The World ของเขาคืออะไรนะคะ คือบางทีในตอนนี้เขาอาจจะมีหลายอย่างที่เขาต้องทำ ก็เลยเหมือนต้องพยายามรับมือให้ได้ทุกสถานการณ์ก็ได้นะ สองถ้วย หกไม้เท้า สิบเหรียญ The World กับหกไม้เท้า The World กับสองถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่เขารักมากๆนะคะ เป็นโลกทั้งใบเลย เป็นคนที่เขายังให้ความสนใจให้ความสำคัญอยู่ตลอดเวลา เป็นที่สุดของเขา อยู่ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สิบเหรียญเหมือนมีความผูกพันมากๆด้วยนะคะ เออ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบให้จำแพลนเนาะ ควีนถือเหรียญ เป็นคนที่ยังอยู่ในใจตลอดเวลานะคะ คือความรู้สึกในใจของเขา เขาเหมือนคนที่ไม่ได้ปล่อยความรู้สึกลึกๆที่ต้องการได้เลย แต่ว่าก็ ไม่ได้อยู่ในจุดที่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรมากมายนักในตอนนี้ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบให้สิบดาบเนาะ เพราะว่าหลายๆอย่างมันอาจจะค่อนข้างล่องลอยก็ได้นะคะ อัศวินถือดาบ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุน อืม ใครสักคนหนึ่งอาจจะพยายามส่งสัญญาณอะไรบางอย่างมาหาเขาอะนะคะ แต่เป็นสัญญาณที่จับไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อาจจะมาไวและไปไวแล้วต้องการอะไรก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน อืม อ่ะ เดี๋ยวดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก่อนแล้วกันเนาะ เขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณเอ่ยชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เรื่องราวสอบฟังกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ สถานการณ์ของเขาอ่ะมองว่าเขาเหมือนคนที่ยังดูสับสนตัวเองอยู่ รักไหม รักเป็นโลกทั้งใบ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่อยากจะลุกขึ้นมาพยายามทำอะไรแล้ว อืม ในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะรู้สึกย่ำแย่เหมือนกันด้วยอ่ะ เออ หรืออาจจะเป็นเขาที่มีความย่ำแย่อยู่ เหมือนว่าน่าจะแย่ด้วยกันทั้งคู่อะค่ะ Emperor ไพ่พลังงานหลักของคุณ คุณก็ยังเป็นคุณเนี่ยนะคะ ที่เขาก็ ยัง ยังชื่นชอบในความเป็นคุณเนี่ย เออ ต่อให้คุณจะทำตัวยังไงก็แล้วแต่เนาะ อืม ชาริออตนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎนะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างนักบิน นักแข่งรถวิศวกร หรือคนที่ชอบความเร็วนะคะ หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านภาษาก็ได้ แล้วก็เจ็ดเหรียญ อืม คิงถือเหรียญนะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดิน มีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาหนึ่งคู่ในฝั่งของเขานะคะ สำหรับเขาแล้ว คุณก็ยังเป็นคนที่ยังถูกอกถูกใจเขานะคะ คุณก็ยังเป็นคุณสำหรับเขาที่เขาก็ยัง ยังคิดถึงอยู่นะคะ แต่ว่าระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเหมือน มันไม่ค่อยได้ดั่งใจเขา แล้วก็ดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยาก ลงทุนไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันจะได้อะไรกลับมาหรือเปล่า ไพ่ใต้สำรับขึ้นสิบไม้เท้า เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความหนักอกหนักใจเหมือนการแบกรับทุกอย่างเอาไว้อยู่คนเดียวบอกกับใครไม่ได้ สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาคลิกกันไหม หรือว่าสอดคล้องกันไหม มองว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกัน เขา เขาเหมือนคนที่ยังรักคุณอยู่นะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนจะคีปลุกและเก็บทรงตัวเอง อย่างที่ผมบอกแหละ เหมือนจะมาเต็ม แล้วก็แฟบลงไปแบบงงว่าคืออะไรกันแน่ เหมือนจะมาแต่ดูยั้งๆเอาไว้เลยแบบเนี้ย อืม ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีบาดแผลอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ บางท่านที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันค่อนข้างเยอะ มันก็อาจจะมี something ในเรื่องที่เคยเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าเพิ่งมาเจอกัน อาจจะมีบางจุดที่เขายังรู้สึกไม่ค่อย แฮปปี้ หรืออาจจะยังมองไม่เห็นอนาคตระหว่างคุณกับเขาเท่าไหร่ เพราะเป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเติบโตได้ไหม มันมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาควบคุมไม่ได้ เขาก็เลยเหมือนต้องพยายาม drop ตัวเองนิดนึงเนาะ แต่ถ้าถามว่าในความเป็นคุณตัวตนของคุณภาพลักษณ์ของคุณเขาชอบไหม เขาชอบนะ คุณก็ยังเป็นคุณที่เขายังรู้สึกชอบอยู่ แต่แค่เขาอาจจะไม่มั่นใจในอนาคตระหว่างคุณกับเขาเท่านั้นเองเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเขาอยากบอกอะไรบ้าง มาดูกัน เขาอยากบอกอะไรกับชาวธาตุน้ำบ้างเอ่ยคนคนนั้นนะคะ เขาถามว่าคุณคิดเกี่ยวกับเขาบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วก็เขามีความกังวลค่อนข้างมากเหมือนกัน ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา หลายท่านอาจจะมีการใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรง แล้วก็เจ็บปวดรวดร้าวนะคะ เอ่อ คือคำพูดที่ทำให้เจ็บ มันอาจจะไม่ได้หยาบคายก็ได้ มันอาจจะไม่ได้แรง มันอาจจะไม่ได้เยอะ มันอาจจะไม่ได้อะไรหนักหนาขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่ามันเหมือนแทงถูกจุด แทงทีเดียวทะลุถึงขั้วหัวใจได้เลยอะ เออ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่รู้สึกแย่อยู่ในนั้นนะคะ อืมเขารู้สึกเหมือนคุณยังไม่ได้เปิดเผยบางอย่างอะนะคะ อืม เขาบอกว่าเขาเจ็บอะ อืม คุณทำเขาเจ็บ แต่เขาก็คิดอยู่แล้วมันคงจะเป็นประมาณเนี้ย อืม นั่นแหละ สิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณผมมองว่ามันมีความตัดพ้ออยู่ในนั้นเนาะ เออเขาน่าจะมีบางอย่างที่เขาดูไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับคุณ แต่เขาบอกว่าคุณคือทุกอย่างของเขานะคะ อยู่กลางคืออะไรเอ่ย เอ่อ นี่คือความรักที่น่ากลัวนะคะสำหรับเขา เขาเสียใจ โอเค สิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำ เขามีความคิดเกี่ยวกับคุณ เกี่ยวกับตัวเขา แล้วก็มีความกังวลมากๆอยู่เหมือนกัน แต่ทีเนี้ยระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมีจุดเปราะบางเกิดขึ้น คุณอาจจะรู้ตัวก็ได้หรือไม่รู้ตัวก็ได้ ใครสักคนหนึ่งใช้คำพูดที่ทำให้รู้สึกเจ็บนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนค่อนข้างจะอ่านยากและเข้าใจยากไปแล้ว เออเขารู้สึก เขาบอกว่าเขาเจ็บนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เขาพอเดาๆได้อยู่แล้ว มันควรจะต้องเป็นแบบนี้ คือหวานมองว่าอีสองใบเนี้ยมันคงจะสอดคล้องกันแหละ คำพูดบางอย่างที่ ที่ถูกพูดออกมา หรือได้ยินมาแล้วทำให้รู้สึกแย่ในใจ มันอาจจะอย่างที่ผมบอกนะคะ มันอาจจะไม่ใช่คำหยาบก็ได้ หรือคำพูดที่ยิ่งใหญ่อะไรมากมายก็ได้ แต่ว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกจึกในใจอยู่ตรงนั้นเนาะอืมเพราะว่าสำหรับเขาเขามองว่าคุณคือทุกอย่างของเขาอะนะคะ ชาวธาตุน้ำอ่ะมาดู แนวโน้มละกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกเขาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย มีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาหนึ่งคู่ไม่ได้แปลว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความรู้สึกของเขา ต่อให้ไม่คุยกัน ต่อให้ไม่เจอกัน ต่อให้เงียบๆต่อกัน ก็ยังรู้สึกดึงดูด รู้สึกเหมือนยังมีบางอย่างที่คลิกกันอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ Hermit นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากันเนาะ แล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ บางความสัมพันธ์ใครสักคนนึงอาจจะมีคู่อยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้ว หรืออาจจะมีครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะ The World นะคะ ไพ่พลังงานหลักของคุณ แล้วก็เด็กถือดาบ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมเป็นกุมเมถุน แนวโน้มความสัมพันธ์เท่าที่ดูมองว่ายังดูเงียบๆอยู่เลยเนาะ แต่ว่าบางท่านมีโอกาสที่จะได้เจอกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอกัน แต่ว่าจะคุยกันไหม ไพ่ยังขึ้นเด็กถือดาบอยู่เลย เหมือนอยากจะสื่อสาร แต่ยังไม่กล้าพอที่จะพูดออกไป ยังเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มีโลกคนละใบ ต่อให้อยู่ด้วยกัน ที่เดียวกัน บ้านเดียวกัน ก็ยังรู้สึกเหมือนมันมีกำแพงบางๆ กั้นระหว่างกันและกันอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีอาจจะคิดเยอะคิดมากเกินไปนะคะ คิดซ้ำๆเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้เจ็บ สิ่งที่เป็นประเด็น แล้วก็เลย ไม่สามารถจะออกจากถ้ำมาสื่อสารกันได้อย่างแท้จริงอะไรเงี้ย เก้าเหรียญนะคะ อีโก้แรงด้วยไหม สามไม้เท้า ทั้งคิดถึงทั้งรอคอยการกลับมาคืนดีกัน กระชับมิตรความสัมพันธ์ ถ้าอยู่ห่างไกลก็อยากพบเจอเนาะ แต่ว่าก็อาจจะไม่อยากแสดงออกเยอะนะคะ จริงๆก่อนมองว่าต่อให้จะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาก็ยังรู้สึกว่าคนคนนี้ยังเป็นคนสำคัญอยู่ แต่ไม่อยากแสดงความรู้สึกลึกๆออกมา สามเหรียญนะคะ สี่ถ้วยเห็นไหม การสื่อสารมันติดขัด จริงๆถ้าจะคุยกันอะแนะนำว่ารอหลัง สิบห้า หรือ สิบหก พฤษภาดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวพุธเดินถอยหลัง การเจรจาติดต่อสื่อสารอาจจะยังไม่คล่องตัว แต่บางท่านมีเกณฑ์ว่าคนเก่าๆจะย้อนกลับมาให้ได้คุย ให้ได้เคลียร์เรื่องเก่าๆแต่ถ้าถามว่าการคุยกันแล้วมันจะแก้ไขอะไรได้หรือยัง มันเหมือนจะเป็นการฝากข้อความไว้ แต่อาจจะยังไม่ได้คำตอบ อืม เหมือนสิ่งเก่าๆได้ถูกรื้อฟื้นนะคะ แต่ว่าดาวยังเดินถอยหลังอยู่ มันมันก็ยังถอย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 ไป เหมือนเรื่องนี้แบบมีโอกาสได้ กลับมาเจอแต่มันก็ยังถอยถอยถอยอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นการขุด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 ไปเรื่อยๆอาจจะต้องรอแบบอ่ะดาวเดินหน้าแล้วค่อยมาปรับจูนกันอีกทีนึงอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะง่ายมากขึ้นนะคะดาวจะเดินหน้าน่าจะประมาณวันที่สิบหกพฤษภาเดือนนี้นั่นแหละนะคะแต่ว่าในเดือนนี้เช่นกันก็คือดาวพฤหัสก็จะย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภอันนี้คือตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะที่หวันทำคลิปไปคราวก่อนเป็นโหราศาสตร์ไทยนะคะที่ดาวพฤหัสย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษอันนั้นคือตามศาสตร์ไทยแต่ถ้าตามตะวันตกคือดาวพฤหัสอยู่ราศีเมษมาเป็นปีแล้วนะคะตอนนี้กำลังจะย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่พฤษภก็จะมีคำทำนายที่ต่างกันเดี๋ยวถ้าหวานมีเวลามันจะทำในส่วนของตะวันตกให้เพิ่มเติมแล้วกันเนาะก็ลองดูค่ะว่าเราแบบมีความใกล้เคียงกับแบบไทยหรือตะวันตกมากกว่าแต่จริงๆต้องบอกก่อนว่า ถามถึงความแม่นยำอ่ะมันเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกระหว่างไทยกับตะวันตกเนาะแต่มันต้องดูว่าช่วงนั้นอ่ะ มันเข้าองศาของเราหรือเปล่าถ้าเราเข้าองศา แบบไหนใกล้เคียงที่สุดอ่ะมันก็จะไปแมทช์กันตรงนั้นมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นสามารถดูได้ทั้งไทยทั้งตะวันตกเลยแต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเขาแบ่งวันที่แบบไทยหรือว่าตะวันตกในคำทำนายนั้นๆเนาะซึ่งในช่องนี้จริงๆแล้วยึดคำทำนายของโหราศาสตร์ตะวันตกเป็นหลักนะคะถ้าอันไหนเป็นโหราศาสตร์ไทยหวานจะเขียนกำกับเอาไว้เลยว่าเป็นโหราศาสตร์ไทยดูได้ช่วงวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ของแต่ละราศีนะ โอเคค่ะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกอาคำแนะนำหน่อยแล้วกันเนาะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ engagement นะคะหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะมีอนาคต ที่รออยู่นะแต่อาจจะยังมีอุปสรรคเข้ามา คือจริงๆแล้วการดูดวงคู่ว่าเป็นคู่กันไหมใช่หรือเปล่าต้องเอาดวงเราและดวงเขามาเทียบกัน หรือถ้าเรายังเป็นโสดอยู่แล้วอยากรู้ว่าคู่ของฉันนะเป็นอย่างไรมันจะมีหรือไม่ ก็ดูพื้นดวงของเราอย่างของหวานอะตอนนี้ยังไม่ได้มีแฟนใช่ไหมอาจจะมีคุยคุยยุบยุบยุบยิบบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พอมาดูของตัวเองแล้วหวานเป็นดวงคู่ที่เป็นดวงคู่ง่ายถ้าถึงเวลาที่ใช่ฟ้าจะประทานมาเองคือมันไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องวิ่งตามไม่ต้องพยายามไม่ต้องกดดันอะไรเยอะ แต่ทีเนี้ยที่ผ่านมาของหวานคือการวิ่งตามคือการพยายามคือความเหนื่อยและกดดันเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาก็คือเหมือนยังไม่ใช่ถ้าจะใช่ก็คือเขาต้องเป็นฝ่ายเข้ามาแล้วก็ทำให้มันง่ายโดยที่หวานไม่ต้องเหนื่อยอันนั้นคือดวงของหวานแต่ว่าบางคนนะเป็นดวงคู่ที่ยาก เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนอยู่กับความกดดันตลอดเวลาแต่ก็คืออยู่อย่างนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่แข็งแรงด้วยนะคะคืออยู่กันต่อให้จะรู้สึกเหมือนกดดันรู้สึกเหมือนยากตลอดเวลาแต่ว่า ก็อยู่ยงคงกระพันนะนึกออกปะเออ คือเหมือนแบบ อยู่กับคนคนนี้ผ่านมากี่ปีกี่ชาติก็ตัดกันไม่ได้สักทีอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคู่กันก็ได้ แต่ว่าแค่เป็นดวงคู่ยากมันเลยทำให้รู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีความสุขเหมือนกดดันเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นพยายามหาข้อดีให้เจอแต่มันอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันง่าย แต่ว่าความสัมพันธ์ที่บางทีเข้ามาแล้วแบบเออมันง่ายๆเนาะเหมือนเข้ามาจิมาจ้าแต่แป๊บนึงก็คือหายสาบสูญออกนอกโลกไปเลยแต่คนนี้กดดันตลอดเวลาแต่ยังอยู่ในชีวิตดวงคู่คุณอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องดูคือแต่ละคนดวงคู่ไม่เหมือนกันบางคนเป็นดวงคู่ยากบางคนเป็นดวงคู่ง่ายบางคนเป็นดวงคู่ที่ต้องอยู่ไกลบางคู่เป็นดวงคู่ที่ต้องอยู่ใกล้อย่างเงี้ยมันแล้วแต่คนนะคะหรือบางคนเป็นคู่ที่เหมือนจะต้องคันตลอดเวลาแบบรู้สึกยุบยุบยิบยิบหงุดหงิดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่แย่แต่แค่รู้สึกเหมือน ไม่ค่อยสงบสุขเลยอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันเนาะมาดูคำแนะนำแล้วกันค่ะ คือการจะดูแบบนั้นมันต้องเอาดวงเราและดวงเขามาเทียบกันหรืออาจจะอย่างที่ผมบอกนะถ้ายังไม่ได้มีแฟนก็ดูแค่ของเราไปก่อนเนาะ chemistry ค่ะมันเข้ากันได้ดีอยู่นะความสัมพันธ์นี้หลายท่านที่สงสัยว่ามันจะไปกันรอดหรือเปล่าให้บอกว่าระหว่างความ ว่าระหว่างคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้นะคะแต่ต้องพยายามใส่ส่วนผสมให้พอดีแล้วก็กวนให้เข้ากันนะต้องใช้เวลาค่ะถ้าเกิดว่าต่างคนต่างที่มาสถานะหรือว่าสสารมันต่างกันมันต้องใช้เวลาในการจูนกันนิดนึงเนาะ Love yourself first นะคะรักตัวเองก่อนค่ะถ้าเกิดว่ามันยากเกินไปในตอนนี้ในการที่จะทำความเข้าใจอีกคนนึงต้องทำความเข้าใจตัวเองให้ได้ก่อนเนาะ separation ค่ะการพลัดพรากหลายท่านเดินทางมาถึงจุดที่จะต้อง เว้นช่องว่างซึ่งกันและกันการพลัดพรากที่นี้อาจจะกระเด็นออกจากชีวิตของกันและกันไปเลยหรืออาจจะเป็นการที่ยังอยู่ในชีวิตของกันและกันแต่ว่ามันมันเหมือนมีกำแพงเกิดขึ้นนะคะที่ทำให้เหมือน มันไม่สามารถจะเข้าใกล้กันอย่างแนบนิดสนิทใจได้สักทีอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องเผชิญเนาะก็อดทนกับช่วงเวลาเหล่านี้ไปก่อนค่ะอืม This could be the one อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะคะ ที่จะทำให้เรื่องราวอะไรหลายอย่างในของของคุณนะมันดูมีรสชาติมากขึ้นเนาะแต่เนี่ยไพ่ถ้าสำหรับเป็นไพ่ Children นะคะต้องระมัดระวังคนที่อายุน้อยกว่าอาจจะมีผลกระทบกับความสัมพันธ์หรืออาจจะใครสักคนยังทำตัวเหมือนเด็กก็ได้แล้วก็อาจจะมีผลกับความสัมพันธ์ณช่วงเวลานี้ด้วยเนาะโอเคค่ะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะชาวธาตุไฟกับชาวธาตุลมหวานทำไว้แล้วนะยังไงก็ลองไปหาดูได้แล้วก็แล้วก็คลิปของชาวราศีกรกฎของเดือนพฤษภาคมหวานทำแล้วนะคะทำตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนนั่นแหละเพราะว่าเป็นคลิปยาวต่อเนื่องตั้งแต่เมษายาวถึงพฤษภาสามารถดูได้ก่อนเพื่อนเลยนะราศีกรกฎนะคะแล้วก็ราศีอื่นเดี๋ยวจะทยอยออกมาให้ละกันนะคะโอเคค่ะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเรื่องราวสอบฝังกันได้นะเป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะคะแล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย